จากซื้อปลาขี้ขม เราฝนตก ฝนตก ปลาขี้ขมมันจะขึ้นนะ ปลาขี้ขมในโพธิ์บ้านเราอะนะ มันจะขึ้น แล้วมาทิ่มเครื่องแกงเผ็ดให้หรอยที มาทิ่มเครื่อง เครื่องนี้ทิ่มไว้สักพักเลย ทิ่มเครื่อง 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 ทำเองเลย
โอเค เดี๋ยวปรุง
ทิ่มเครื่องรอแล้ว เราก็มาตั้งน้ำไว้ ให้น้ำมันเดือด ให้น้ำมันเดือด เดี๋ยวจะทำการปรุง เดี๋ยวทำการปรุงเนี่ย หลังจากที่น้ำเดือด เราก็ใส่เครื่อง ใส่เครื่อง ใส่เครื่องที่ทิ่มไว้นะ ใส่เครื่องที่ทิ่มไว้ หลังจากที่เคี่ยวเครื่องพอประมาณหนึ่ง ก็ใส่ใบรา ไม่ใช่ ใส่ใบมะกรูด หัวข่า แล้วก็ไพร ไพร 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 จากที่เราเคี่ยวน้ำได้ที่แล้ว นี่ปลาเลย เห็นมั้ง ปลาตัวเดียว แลบ้าง นี่ปลาขี้ขม ปลาขี้ขม ปลาขี้ขม แกงเผ็ดปลาขี้ขม ปลาสดๆ เลย ปลาสดตัวได้แรงอก อะไร แบบนี้ หม้อโตเลย หม้อโตเลย รอให้น้ำเดือดแป๊บ ไม่ต้อง คือการแกงปลานี่คือแกงอย่าให้ผง ถ้าแกงผงนี่จบเลย มันไม่เหมือนพวกเนื้อ เนื้อมันต้องแกงให้เปื่อย แต่ปลานี่ถ้าเปื่อยมากมันไม่อร่อย มันจะไม่อร่อย แกงผง ปลาพอสุกๆ เนื้อมันจะหวานนะ เดี๋ยวขั้นตอนสุดท้ายก็ใส่ใบรา มันทำให้แกงเสร็จสมบูรณ์แบบ อ้าว นี่คือการแกงปลาขี้ขม ปลาขี้ขมไม่รู้ภาษากลางก็เรียกว่าปลาอะไร แต่ว่าภาษากลางแถวภาคกลางหรือว่าภาคเหนือไม่รู้มีไหมปลาขี้ขมนะ แต่บ้านเรานี่อยู่ในป่าสาคูเลยนะ อยู่ในป่าสาคู ในโพธิ์ ในคลอง อ้าว ปลาขี้ขม ตอนสุดท้าย นี่ใบรา ใบรานี่คั่วเผ็ด ไอ้ปลายาวก็ได้นะ ปลาไหล เนี่ย นี่ขั้นตอนสุดท้ายแล้ว โอเค รับรองว่าอร่อยอย่างแน่นอน แกงเผ็ดปลาขี้ขมนะ